สวัสดีค่ะ ถ้ากำลังจะตัดสินใจซื้อบ้านหรูมือหนึ่ง อยากให้ลองดูหลังนี้ก่อนค่ะ คนขายขาดทุน คนซื้อกำไร หลังนี้นะคะ ถือว่าขายไม่แพงเลย แล้วก็จะเรียกว่ามือหนึ่งก็ยังพอไปได้ค่ะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเข้าอยู่เพียงแค่สามเดือนเท่านั้น หลังนี้คือบุราสิริวัชรพลเฟสสองนะคะ เป็นแบบบ้านซีรีส์ใหม่นะคะ เป็นหลังมุมในค่ะ ก็จะมีพื้นที่เนื้อที่ด้านข้างค่อนข้างเยอะค่ะ อย่างที่โบบอกไปตอนแรกนะคะ บุราสิริวัชรพลเฟสสองหลังนี้นะคะ เป็นหลังมุมในหน้าบ้านหันทิศใต้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ และมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ รวมส่วนที่ต่อเติมเพิ่มแล้วนะคะ สี่ร้อย ตารางเมตร และมีห้องนอนชั้นล่างนะคะ เหมาะทำเป็นห้องผู้สูงอายุได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้านค่ะ สามารถจอดรถในบ้านได้ถึง หก คันเลย โครงการบุราสิริวัชรพลเฟสสองนะคะ เป็นแบบบ้านซีรีส์ใหม่ บรรยากาศโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็อยู่บนทำเลสุขาภิบาลห้าค่ะ ใกล้ทางด่วนฉลองรัชเป็นโครงการของแสนสิรินะคะ ซึ่งการออกแบบบ้านนะคะ แบบบ้านซีรีส์ใหม่ไซส์ใหญ่นะคะ จะมีห้องนอนชั้นล่างนะคะ เหมาะกับการอยู่อาศัยแบบ สาม เจเนเรชัน นะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็มีความโปร่งโล่ง มีช่องแสงเยอะค่ะ เน้นเชื่อมต่อพื้นที่ภายในกับภายนอกค่ะ และเมื่อขึ้นมาชั้นสองนะคะ ก็จะมีโถงตรงกลางนะคะ ที่เป็นศูนย์รวมนะคะ สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เจ้าของนะคะยังมีการต่อเติมห้องพระนะคะ ที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมค่ะ เป็นห้องพระที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะคะ จุดเด่นนะคะของบุราสิริวัชรพลนะคะ ต้องบอกเลยว่าเดินทางสะดวกมากๆค่ะ เพราะว่าใกล้ทางด่วนฉลองรัชเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น ทำให้เข้าเมืองได้ง่ายค่ะ แล้วก็หาของกินได้ไม่ยากค่ะ เพราะว่ามีตลาดอเงินนะคะ อยู่ใกล้ปากซอยโครงการ รวมถึงมีร้านค้าและตลาดอื่นๆอยู่บนถนนสุขาภิบาล ห้า อีกเยอะเลยค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะเป็นบ้านเฟสสองนะคะ ซึ่งจะเป็นโซนที่อยู่ใกล้สวนนะคะ ใกล้คลับเฮ้าส์ใกล้ส่วนกลาง สามารถเดินมาใช้งานพื้นที่ส่วนกลางได้ง่ายค่ะ แล้วก็เป็นโครงการขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นแบบบ้านหน้ากว้าง และก็มีพื้นที่ดินเยอะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และเลยทำให้นะคะมีเพื่อนบ้านประมาณสี่หลังต่อซอยเท่านั้นค่ะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวมากๆ ซึ่งบุราสิริวัชรพลนะคะ มีขนาดที่ดินนะคะกว่า เก้าสิบสี่ ไร่ และมีเพื่อนบ้านทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง ยูนิตค่ะ โดยเฟสสองนะคะ ที่กำลังเปิดขายอยู่นะคะ จะมีทั้งหมด เก้าสิบสี่ ยูนิตค่ะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ไทยบ้านที่เป็นไทยนี้นะคะ ของบ้านมือหนึ่งนะคะ ขายหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และตรงที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนต่อเติมหลังบ้านนะคะ ที่เจ้าของต่อเติมเป็นแนวยาวเลยนะคะ แล้วก็ลงเสาเข็มอย่างดีค่ะ บอกเลยว่าถ้าได้มาดูนะคะ ต้องถูกอกถูกใจแน่นอนค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ บุราสิริวัชรพลเฟสสองนะคะ ขายถูกกว่าโครงการมือหนึ่งนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ